เจ้ามือ Bitcoin เคลื่อนย้ายเหรียญเกือบ 1.3 แสนล้านบาทหลังราคาร่วงแตะ 48,500 ดอลลาร์ ก่อนหน้าวันนี้ราคาของสกุลเงินดิจิทัลหลักอย่าง Bitcoin ได้ร่วงอย่างรุนแรงแตะจุดต่ำสุดระหว่างวันที่ระดับ 48,500 ดอลลาร์ แต่ทว่าหลังจากนั้นเจ้ามือ Bitcoin ก็ได้ทำการโอนเหรียญจำนวนกว่า 81,556 BTC ระหว่างกระเป๋าเงินที่ไม่รู้จัก 2 ใบส่งผลให้นักลงทุนเริ่มรู้สึกใจชื่นขึ้นมาได้บ้าง เจ้ามือโอน Bitcoin มูลค่ามหาศาล Whale Alert บอทการติดตามทำการธุรกรรม crypto ได้ตรวจพบธุรกรรม Bitcoin ขนาดใหญ่ทั้งหมด 6 รายการ โดยแต่ละรายการมีตั้งแต่ 1,500 BTC ไปจนถึง 13,500 BTC ทำให้มีการโอนเงินรวมกันทั้งหมดประมาณ 81,556 BTC โดยวาฬ crypto ซึ่งเทียบเท่ากับเงินมูลค่าประมาณ 1.28 แสนล้านบาทหากเทียบกับราคาในปัจจุบันภายหลังจากการทำธุรกรรมดังกล่าว ดูเหมือนว่าราคาของ Bitcoin จะดีดตัวพุ่งสูงขึ้นทันที โดยในขณะที่เขียนรายงานอยู่นี้ Bitcoin มีการซื้อขายกันอยู่ที่มูลค่าราคาซื้อขายที่ 49,914 ดอลลาร์ลดลง 0.23% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาอ้างอิงข้อมูลจาก กดอ่านข่าวเจ้ามือ Bitcoin เคลื่อนย้ายเหรียญเกือบ 1.3 แสนล้านบาทหลังราคาร่วงแตะ 48,500 ดอลลาร์ต่อที่ Siamblockc